สวัสดีครับ พบพ้อกับน้าหมานอีกครับ สั่งพัสดุมาใหม่ครับ เป็นกล่องท้ายมอไซค์ครับ เดี๋ยวหน้าตาสิเป็นจั่งใด เพิ่งจะมาฮอดครับตะกี้นี้ สั่งทางลาซาด้าครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้วยกันครับ เป็นแนวใดครับ
แล้วพ่อก็บอกหนูว่าเน็ตเมื่อกี้หนูช้าครับ
เหรอ เน็ตช้าเหรอ โอเค สั่งมาในราคา847บาทครับ ได้โค้ดส่งฟรีครับ ส่วนลดครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ 800-900นะครับ เปิดมาครับ หน้าตาสิเป็นจั่งใด สิลองเปลี่ยนแบบเป็นกล่องท้ายทรงใหม่นะครับนะ ทรงคือปี๊บนะ โอ้ นี่แหละครับ สิ่งที่เพิ่นแถมมา นี่ไง
มันเป็น
ตัวซับในมั้งนี่ น่าจะเป็นซับในลูก
ซับใน
ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพนัก ไอ้ตัวพิงหลังอะนะ เขาเอิ้นหยัง เอิ้นบ่เป็นคือกัน
ตัวพิงหลัง
ใช่
โอ้ ร้อนมากเลยอะ
กล่อง
ร้อนอะ ร้อน
ครับผม แพ็คของมาให้อย่างดีเลยครับ มีกันกระแทก โอ้ รู้สึกว่าใหญ่คือกันเนาะ ผมนึกว่าแต่สิบ่ใหญ่ปานนี้ ขนาด36ลิตรครับ เป็นกล่องขนาด36ลิตร ยี่ห้อหยังน้อนี่บ่ฮู้คือกันเด้อนี่ อิหยังน้อนี่ครับ TDGO ดิ จักยี่ห้อหยัง เบิ่งรูปลักษณ์ภายนอกผมก็ว่างามดีตัวละครับ ผมว่า เขาว่าเป็นพลาสติก ABS เนาะ นี่ปลดล็อกมันก่อน มีหยังมาให้ โอ้ ด้านในครับ ก็กว้างอยู่ครับ 36ลิตร มีซับในมาให้ อุปกรณ์แล้วก็กุญแจ อุปกรณ์มาให้ครับ แล้วมีสติกเกอร์สะท้อนแสงครับนี่ ให้มาสองแผ่น ก็มีนี่นำครับ น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ พวกชุด พวกน็อต พวกหยังนี่แหละครับ ใช่ลูก เป็นกล่อง สวยไหม
สวย
ครับ
มันคืออะไรอะข้างในอะ
แล้วก็มีฐานติดมาให้ด้านล่างครับนี่
มันเป็นเหล็กเหรอ พ่อ เป็นเหล็กเหรอ
ใช่ เป็นเหล็กลูก เดี๋ยว ติดตั้งเบ็ดเสร็จจั่งใดเดี๋ยวสิค่อยไปเบิ่งด้วยกันครับ ตอนนี้ยังงงๆอยู่คือกันว่ามันติดตั้งแนวใดนี่ แต่งามอยู่ครับยอมรับว่างามอยู่เป็นทรงนี้ ราคาก็บ่แพงปานใดครับ800กว่าบาทก็โอเคอยู่ครับ ครับผมสำหรับติดตั้งแล้วก็ออกมาสวยงามเลยครับ กล่องขนาด36ลิตรครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นเนื้อพลาสติก ABS ครับตัวนี้จะเป็นแบบถ้าเกิดว่าเราสิถอดกล่องนะครับ มันสิมีหมุนไขควงหม้องนี้นะครับกด2ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้เราจั่งสิปลดกล่องออกไปได้ครับ มันสิมีรุ่นหนึ่งที่แพงขึ้นน่ะผมเห็นมันสิมีตัวล็อกหม้องนี้นะครับแบบนี้ล่ะล็อกหม้องนี้ล็อกครับตัวฐานนี่ครับ มันสิเป็นแบบว่ารุ่นปลดล็อกเร็วนะครับ หลังจากที่ทดลองขี่เบิ่งก็รู้สึกว่านิ่มนวลขึ้นครับดีกว่าตัวก่อนที่ผมใช้ตัวก่อนน่ะมันสิเสียงดังนะตัวนี้มันสิมีปุ่มคือลูกยางคือหยังนี่แหละเขาบอกขี่แล้วมันนิ่มขึ้นนะครับเนี่ยผมก็โอเคครับขนาด36ลิตรใส่สัมภาระได้หลายขึ้นคือกันครับเอาไว้เดินทางเวลากลับบ้านเวลาออกทริปน้อยๆครับเนี่ยครับรูปลักษณ์ภายนอกครับกล่องรุ่นนี้ผมก็เห็นเขาใช้กันหลายคือกันครับเห็นขี่รถผ่านก็ใช้กันหลายคนคือกันเขาเจ้าแถมสติกเกอร์มาให้ครับ2แผ่นพอดีมื้อแรกผมไปติดหม้องนี้กับหม้องนี้นะขี่ไปหม้องนี้มันปลิวออก <laughs> ติดบ่แน่นผมก็เลยเอามาติดหม้องนี้ก็โอเคเลยล่ะครับผมว่างามคือกันใช้ไปก่อนครับถ้าเกิดว่ามันเป็นจั่งใดอยากได้รุ่นที่มันมีปลดล็อกหม้องนี้ก็ค่อยไป up level ขึ้น <laughs> แพงขึ้นจักหน่อยครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ